มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศเตือนพื้นที่ต่อไปนี้เตรียมรับมือพายุฤดูร้อน เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ซึ่งได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะในขณะที่ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะคะ ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนฝุ่นละอองประเทศไทยตอนบนนะคะ มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายอากาศไม่ดี ส่วนภาคใต้ยังคงมีการสะสมน้อยเนื่องจากการระบายอากาศในบริเวณดังกล่าวยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ พยากรณ์อากาศภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงนะคะ และอาจจะมีลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะคะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งด้วยค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ